วันนี้เรามาอยู่กันที่เพชรบุรีนะฮะแล้วก็หาดChaAmตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้มีความพิเศษมากกว่าตรงนั้นนะฮะโอ้โหเราดูบรรยากาศครับ วันนี้หน้าหาดทรายเลยนะฮะแล้วก็ที่เราเห็นตรงนี้คือรถบ้านนะครับ รถบ้านเนี่ยท่านสามารถที่จะมาพักเป็นครอบครัวก็ได้นะครับหนึ่งหลังเนี่ยสามารถพักได้ประมาณ 4 ท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างในรูปแบบเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้สามารถทำเป็นลานกิจกรรมได้นะครับตอนกลางคืนนะฮะไม่ว่าจะเป็นแคมป์ไฟนะฮะหรือว่าจะเป็น ดินเนอร์นะฮะหรือว่าจะเป็นในส่วนของปาร์ตี้ on the beach อะไรพวกนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในรถบ้านกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ก็ นะครับก็สามารถที่จะกินกันได้นะครับ แล้วก็มีที่นั่งมีบ่อหน้าบ้านเรียบร้อยนะครับ และนี่ก็คือรถบ้านนะที่ผมพูดถึงนะครับ ก็สามารถที่จะพักหนึ่งหลังหนึ่งห้องเนี่ยสามารถพักได้ 4 ท่านนะครับ เดี๋ยวจะไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างมี accessory ในส่วนของรถบ้านและที่พักโรงแรมแบบนี้ยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับท่านที่เดินทางต่างประเทศก็คงจะคุ้นเคยกับคำว่ารถบ้านนะครับ จริงๆก็คือรถที่สามารถต่อลากไปตรงไหนจอดตรงไหนก็นอนตรงนั้นได้เลยนะฮะอย่างออสเตรเลียนิวซีแลนด์มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าประเทศไทยนี้น่าถือว่าจะเป็นครั้งแรกแล้วก็มิติแรกของการท่องเที่ยวนะฮะรูปแบบใหม่แล้วก็สำหรับคนที่ชื่นชอบสไตล์แบบแคมปิ้งแบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันข้างในนะครับมี accessory อะไรบ้างนะครับ โอ้โหเปิดประตูได้สองชั้นเป็นห้องแอร์ด้วยนะติดแอร์นะครับเราจะเปิด บานเดียวก็ได้นะครับขอเดี๋ยวไปดูข้างในครับ เมื่อกี้เนี่ยเราอยู่ด้านนอกแล้วนะฮะอันนี้จะเป็นด้านในก็จะมีเป็นเตียงนะครับอันนี้พักสองท่านได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเตียงสำหรับ เด็กๆน้องๆนะฮะเป็นเตียง2ชั้นนะครับ ก็พักได้นะครับ ทั้งหมด1หลังเนี่ยได้4ท่านนะครับ แล้วก็มีหน้าต่างมีแอร์นะครับโอ้โหตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า หลังคานี่เปิดได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโอ้ ของฝากไว้เก็บไวน์นะฮะ <laughs> ฟัง อันนี้ก็คงเป็นไฟเนาะ <laughs> นะครับนี่นะฮะ สุดยอดเลยนี่ฮะที่เก็บของ สามารถทำกับข้าวได้นะ เนี่ยนะครับที่เก็บขนม เดี๋ยวจะไปดูว่า นี่นะฮะไมโครเวฟ ตู้เย็นนะครับ ไอ้ยะ นะครับทำกับข้าวเล็กๆได้เลยนะครับ นี่เป็นห้องน้ำเลยนะฮะโอ้โห กว้างเปิดไฟก่อน เปิดตรงไหนตรงนี้นะ โอ้กว้างมากครับ มีอาบน้ำเป็น shower นะครับ แล้วก็มี ในส่วนของอ่างล้างหน้านะครับชักโครกเหมือนบนเครื่องบินเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ล็อกไว้หรือเปล่า นี่นะฮะ เห็นแสงสว่างข้างนอกนะครับ ระหว่างนั่งไปเล่นโทรศัพท์ไปก็นะครับ <laughs> สามารถที่จะ ชมวิวด้านนอกได้ด้วยนะครับ รถมันก็สามารถจอดข้างนอกได้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า ตู้เสื้อผ้านะครับก็เปิดไว้นะฮะ โอ้โห เป็น เวลาจะเปิดก็กดไอ้ยะ <laughs> ภาษาอังกฤษก็กดไว้นี่นะครับ ห้องน้ำก็ถือว่าโอเคสะดวกสบายนะฮะสำหรับถือว่า accessory สำหรับรถคันนี้ผมถือว่าโอเคนะครับ ในการที่ใครที่อยากจะมาลองสัมผัส แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบของการเดินทางท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ฝากสำหรับ accessory รถคันนี้แล้วก็ที่พักบ้านแบบนี้นะฮะ ที่เขาเรียกว่าเป็นในส่วนของ camping house แบบนี้นะครับ แล้วก็รถบ้านแบบนี้ผมถือว่าโอเคนะฮะสำหรับ accessory ข้างในแล้วก็ที่พัก นะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของความลงตัวสำหรับครอบครัวนะฮะสามารถที่จะมาแคมปิ้งแบบนี้ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยเลยนะฮะท่านไหนที่ชื่นชอบนะฮะ Every day is holiday with aday นะครับนะฮะฝากด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ความสวยงามทางธรรมชาติ แล้วก็สัมผัสในส่วนของประสบการณ์การเดินทางแบบนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับที่ หาดChaAm นี้ครับ